มื้อนี้ก็เฮ็ดงานคือเก่า อันนี้เป็นหม่องวางอันขายน้ำ อันนี้ เอา อยากเฮ็ด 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 อยากเฮ็ดซอย ปล่อยให้เขาเฮ็ดตั๊ว คันเขาอยากเฮ็ด เอาผ้าแห้งไปเช็ดลูก เอาผ้าแห้งไปเช็ด นี่ไม่ใช่ตรงนั้น ผ้าไม่แห้งได้นั่น หนู นี่ผ้าแห้งอยู่นี่ ผ้าแห้ง ปิงปองเอาไปทิ้งเลยนั่น ปกป้องมาเอาผ้าแห้งไปเช็ดบาดนี้ลูก นี่ผ้าแห้ง ป๊าโธ่ ลูกค้ามันสิได้ฟังเพลงม่วนแต่ว่า เก็บ
บ่ได้ยินบ่
สั้นๆ ที่ความยาวมันบ่ถึง